ข้อนี้ยังสูงว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ วันนี้พามา เก็บปาล์มครับผม อายุประมาณ12ปี ทีมงานมืออาชีพครับ ก็จะประมาณนี้
ลน
นี่ล้นเนาะเกินรอบ
100%เต็มแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวน อยู่ในเขตของตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ดินอีสานครับไม่แพ้ดินภาคอื่นๆนะครับ
ง่ายบ่
ราคาวันนี้5 บาท 60 ตังค์
อะไร5 บาท 6บ่
5 บาท 6ครับเช็คแล้ว
ผ่านอยู่ผ่านอยู่เนาะ โอเคอยู่
สวยๆ
ต้นตอนเนี่ยทุกพอดีบ่ ต้นตออยู่
จะมี ทีมงานนะครับเก็บลูกร่วงครับลูกร่วง เขตนี่ก็จะราคาเดียวกันครับผม ราคาเดียวกับทลาย ปาล์มอุดมสมบูรณ์ครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยออกลูกเลย เอ๊ะต้นนี้ก็ได้ สองลายต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
เรื่องนี้กล้าอีหลีดังแป๊กแป๊กแป๊กเลย แต่ว่ามันหักมัน ขาดรูนจ้ะ ขาดเครื่อง กะ มันหนีบแท้ๆเลยแล้ว
สวย
เขาต้องฝึกกันหนีบได้เลย
ข้อบ่คอยทางมันเลยครับผม ฟังเสียงตกเนี่ย ได้บ่นะ
ได้
ปาล์มหน้าฝนเนาะมัน
มันมืดอากาศมืดมันซุกมันสั่นมันดำ
สุกเนาะ แต่ว่ามันบ่คือหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งมัน จะแดงจึ่งขึงนะหน้าแล้ง แตนบ่ บ่แม่น
แตนอยู่ต้นพุ้น รอบก่อนเจออยู่ ต้นไหน ที่ข้อยเคี่ยวลงกับหั่งรอบก่อน แตน
ตึ๊บ มึงก็จะง่ายเลยครับ <laughs> มึงก็จะง่าย นี่ครับ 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 อันตรายครับ ตัวนี้อันตราย โอ้ สวย สวย เสียแต่บ่ค่อยใหญ่ปานใด มี 10 บวก เกือบ 15 โลครับ หัวนี่ ลายนี่ ทีมงานที่ชำนาญการนะครับ เขาบอกว่าใส่เคียวนี่ ง่ายกว่าใส่เสียม สะดวกกว่าเสียม อันนี้ประมาณ 20 บวก ลายนี่นะ ถ้าฟังเสียงตอนตก สุกปะ บ่สุก <laughs> บ่สุกครับ บ่สุก บ่สุก โอ้โห โห ต้นพ้นข้างหน้ามัน แล้วต้นนี้
ตามต้นนี้มันเป็นสีวะ
หนีบคักเด้อ
ขนาดมันแดงกี่ตัว
ฮะ ปล่อยมันร่วงพุ่น
ได้อยู่ได้
เลย ลายนี่นะ
ได้ ได้
โอ้ เสียงก้านตกใส่ก็อีน็อกเนาะ
นับ 10 ลูกก็แล้ว
นับ 10 ฮอดบ่ลุกแล้วแนวนี้นะ ฟังเสียงครับ โอ้ย เอาลงซะนั่นนะ สองก้านนั่น
เน่าบ่ได้
บ่ได้บ่ลายนั่นนะ
แล้วก็เปิดข้อไว้ครับ บ่ค่อยร่วงง่ายเด้ มันมีทางเสี่ยง
ป๊าบ <laughs> สุกอยู่บ่
แห้งบ่ได้เลย
ฟังเสียงครับ
เกี่ยวเลยนี่
ตุบ
มันบ่เต็มเลยเบิ่งนะสีก็สุก
สุกเนาะ20บวกครับ ลายนี่น้ำหนักนะ ช่วงนี้ราคากะ พอไปได้เนาะ ถือว่าปานกลางปานกลางไม่ถือว่าขี้เหร่
กายเฮ็ดแห้งเลย บ่ได้เอาเคี่ยวสำรองมา เคี่ยวเลยเนี่ยมันกล้า หักนี่ก็แล้วฮะ มันดอสองเทื่อแล้วมันเสื่อมใหม่สองเทื่อ ฟังเสียงมันเก่งๆเลยตัว ให้แมวให้หัวหน้าเพิ่นใช้เลยนี่
ปั๊บ โอ้โห
ใช้ว่าไปขอยทางนั่นแหละ
แน่นๆครับแน่นๆ
นี่มาสมบูรณ์ครับตัวนี้
สมบูรณ์บ่ ต้องจังซี่เนาะ
เออ
20บวก
มา
ห่วย
เอาเลย
25ว่าได้บ่นี่นะ
บ่มาแล้วได้เนี่ยโอ้ยได้
25 30พุ่นแล้วเนี่ย
เออ
มึงครับ
เขียนดี
ลูกสวยๆ โอเคครับผม สำหรับท่านใดที่ รับชมอยู่นะครับอยู่ทาง ภาคใดนะครับผมที่ปลูกปาล์มคือกันหรือกำลังที่คิดจะปลูกปาล์มอยู่นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมทางผลราคาเป็นยังไงแน่ ส่วนทางนี้มื้อนี้นะครับ19 กันยายน 2567นะครับอยู่ที่5บาท60 สตางค์นะครับ ขายเป็นลานเทนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ